ยี่สิบห้า คำคมข้อคิดจากคุณชุลีพรช่วงรังษี อี พี ที่สอง หนึ่ง การคิดดีกับคนอื่นไม่ใช่หลักประกันว่าคนอื่นจะคิดดีกับเรา แต่เป็นหลักประกันว่าเราจะไม่มีมโนกรรมด้านชั่วผูกติดกับใคร สอง ไม่จำเป็นต้องมองแต่ด้านบวก เพื่อให้เห็นเฉพาะด้านดีของทุกสิ่ง อะไรไม่ดีก็ยอมรับเถอะว่าไม่ดี จะหลอกตัวเองให้สับสนในความรู้สึกทำไม การมองเห็นด้านลบไม่ได้แย่เสมอไป ถ้าหาบทเรียนจากเรื่องร้ายได้ก็พัฒนาชีวิตได้ สาม ถ้าเปิดใจกว้างจะเห็นความงามจากความแตกต่าง ถ้าปิดใจแคบจะเห็นปัญหาจากความหลากหลาย สี่ คนหวังดีจะไม่เสี้ยมให้ใครตีกัน ปัญหาในครอบครัวคนอื่น รับฟังอย่างเห็นใจและช่วยเหลือได้ แต่ไม่ควรพูดให้เขาเกลียดกันกว่าเดิม ห้า อย่าคาดหวังให้ใครเสมอต้นเสมอปลาย แต่ควรยอมรับว่าทุกคนมีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา หก มารยาทเป็นข้อปฏิบัติเพื่อความสบายใจของคนส่วนใหญ่ ถ้าเคร่งมารยาทเกินไปจนคนส่วนใหญ่ไม่สบายใจ ก็อาจเป็นการผิดมารยาท เจ็ด ผู้ที่ตัดสินคนอื่นที่เปลือกนอก คุณค่าของเขามักอยู่ที่เปลือกนอกเช่นกัน เพราะคนเราชอบตัดสินกันด้วยเรื่องที่ตนเองยึดถือเป็นคุณค่า แปด หน้าที่หลักของเราคือสอนตนเอง หน้าที่รองคือสอนคนอื่น อย่าทำสลับกัน เก้า ทุกคนคือผู้กำกับและนักแสดงในหนังชีวิตตน หนังของเขาจะดีหรือไม่ดี เราก็ต้องปล่อยวาง ไม่เข้าไปกำกับ ถ้าไม่ได้รับเชิญ สิบ ไม่ควรตอบโต้ทุกครั้งที่ถูกทำให้โกรธ คนที่เป็นใหญ่ในตัวเองจะไม่ปล่อยให้ความโกรธจูงไป สิบเอ็ด ไม่จำเป็นต้องทำตัวให้ทุกคนรัก แต่ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าทำตัวให้ใครเกลียด สิบสอง ความยากลำบากไม่ใช่ข้ออ้างในการเอาเปรียบคนอื่น อย่าให้ความเดือดร้อนของเราสร้างความเดือดร้อนให้ใคร สิบสาม ความทุกข์เป็นสัญญาณว่าถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิต เพื่อแสวงหาทางเลือกที่ดีกว่า สิบสี่ อย่าเพิ่งทุกข์ล่วงหน้า อะไรอะไรอาจไม่เลวร้ายอย่างที่เราคิดก็ได้ สิบห้า ถ้าใครเริ่มต้นด้วยการโกหก ก็ยากที่จะให้เขาจบด้วยการพูดจริง สิบหก ผู้ที่คิดว่าคนอื่นโง่ จนตามตนเองไม่ทัน มักจะเผลอทำอะไรโง่ๆ ให้คนอื่นโจมตี จนแก้ไขไม่ทัน สิบเจ็ด ทุกคนเป็นครูให้เราได้หมด บางคนสอนว่าอะไรควรทำ บางคนก็สอนว่าอะไรไม่ควรทำ ที่สำคัญเราต้องสอนตัวเองให้ถูกว่าจะมองใครเป็นครูด้านไหน สิบแปด ความแตกต่างไม่ใช่ปัญหาในการอยู่ร่วม ตราบใดที่ยังเคารพความคิดเห็นและสิทธิของแต่ละคน สิบเก้า จะใช้ชีวิตให้คนอิจฉาไปทำไม ยิ่งมีคนอิจฉาเยอะ ก็ยิ่งมีเรื่องร้อนใจเยอะ ชีวิตที่ดีไม่จำเป็นต้องเป็นที่กล่าวขวัญ แต่ควรเป็นชีวิตที่มีความสุขในรูปแบบของเรา เป็นตัวเองได้อย่างสบาย และแวดล้อมด้วยคนหวังดี ยี่สิบ ทริปท่องเที่ยวของเราไม่จำเป็นต้องเก๋อวดใคร แค่ทำให้ทุกคนมีความสุข ร่วมกันก็พอ คำชื่นชมของคนไกลตัว เป็นแค่เรื่องฉาบฉวย ความชื่นใจของคนใกล้ตัว นี่แหละของจริง ยี่สิบเอ็ด ถึงใครจะเล่าปัญหาส่วนตัวให้เราฟังเอง เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเล่าต่อ แค่ปัญหาที่พบอยู่ เขาก็ทุกข์พอแล้ว ยังจะต้องให้เขาเสียใจ เพราะไว้วางใจผิดคนอีกหรอ ยี่สิบสอง ตอนเด็กๆ คิดว่าคนที่แสดงออกด้วยความมั่นใจ ต้องเป็นคนที่มีความรู้ ความสามารถเต็มที่ พอโตขึ้น ค่อยเข้าใจว่าความมั่นใจของบางคนก็มาจากความรู้ ส่วนของบางคนกลับมาจากความไม่รู้ ไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ ยี่สิบสาม ยอมเพื่อชนะ คนที่ยอมเปลี่ยนจุดยืนเพื่อรักษาความถูกต้อง และอนาคตของส่วนรวม ไม่ใช่คนโลเลที่ยอมแพ้ง่าย แต่เป็นคนเสียสละที่กล้าเอาชนะอีโก้ในใจตน ยี่สิบสี่ โกรธ เป็นอาการที่บอกถึงความไม่พอใจที่จริงยังมีทางเลือกอื่นที่จะสื่อสารว่าไม่ถูกใจ ไม่ชอบใจ ลองหัดเลือกวิธีการแสดงความรู้สึกที่ไม่กระทบความสัมพันธ์ดีกว่าไหม ยี่สิบห้า ไม่ว่าจะมีใครรู้เห็นหรือไม่ แต่ทุกคนจะได้รับผลกรรมที่ทำไว้แน่นอน ปิดบังคนได้ แต่ปิดบังกฎแห่งกรรมไม่ได้